ตามต่อชีวิตจำเลยนะคะ ในเส้นทางหลบหนีเดาๆนะคะอำเภอธาตุพนมนะคะ
นครพนม
ข้ามไปคำม่วนสุวรรณเขต หนองพกชัยบุรีนะคะ แล้วก็มีจังหวัดมุกดาหารนะคะอำเภอ ว่านใหญ่นะคะ ข้ามไปสุวรรณเขตเช่นเดียวกันนะคะชัยบุรีมุกดาหารอำเภอเมืองก็สามารถข้ามไปลาวสุวรรณเขตได้นะคะ ไกรสอนพรหมวิหารเนาะมุกดาหารอำเภอดอนตาลก็ไปสุวรรณเขตชัยภูธรอำนาจเจริญค่ะอำเภอชานุมานข้ามไปสุวรรณเขตสองคอนนะคะ อุบลค่ะเขมราฐที่ไปทอดผ้าป่ามานะสุวรรณเขตสารวันสองคอนนะคะ แล้วก็อุบลอำเภอนาตาลข้ามไปสารวันนะคะ แล้วก็ ที่ลาวก็คืออำเภอละครเพ็งนะคะ ค่ะทีนี้ก็จังหวัดอำนาจเจริญนะคะอำเภอชานุมานนะคะ ข้ามไปสุวรรณเขตสองคอนอุบลราชธานีเขมราฐเช่นเดียวกันค่ะ ไปสุวรรณเขตสารวันละครเพ็งสองคอนอุบลนาตาลนะคะ ไปสารวันละครสองเพลงค่ะ อุบลอำเภอโพชัยนะคะ ไปสารวันละครเพลงนะคะ อุบลราชธานีเช่นเดียวกันค่ะอำเภอศรีเมืองใหม่ข้ามไปจำปาสักชนะสมบูรณ์ประเทศลาวและอุบลราชธานีอำเภอโขงเจียมข้ามไปจำปาสักชนะสมบูรณ์ที่ประเทศลาวเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็คือรายละเอียดนะคะ เส้นแบ่งเขตไทยลาวนะคะ คือภาคเหนือจะ เส้นแบ่งเขตก็คือเชียงรายนะคะ แม่น้ำโขงนะคะร่องน้ำลึกประมาณเก้าสิบเจ็ดนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ก็คือมีที่แบ่งก็คือทิวเขาหลวงพระบางนะคะ อืม สันปันน้ำคือห้าร้อยห้ากิโลเมตรนะคะ แล้วก็จะมีกลางพิษณุโลกก็คือแม่น้ำเฮืองงานะคะ ค่ะร่องน้ำลึกประมาณสิบเก้ากิโลเมตรนะคะ ส่วนภาคอีสานค่ะ ก็คือจังหวัดเลยและหนองคายนะคะ ก็คือจะมีแม่น้ำเฮืองนะคะ กั้นอยู่นะคะ แล้วก็คือร่องน้ำลึกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรนะคะ อืม เกิดมันไปช่องทางธรรมชาติก็จะมีเส้นทางประมาณนี้นะคะ อีสานเหนือก็มีจังหวัดเลย มีหนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อุบลราชธานีก็คือกั้นไว้ด้วยแม่น้ำโขงนะคะ ระดับความลึกก็คือแปดร้อยห้าสิบแปดกิโลนะคะ และอีสานอีกที่หนึ่งก็คืออุบลราชธานี ถ้าไปทางเขาก็คือทิวเขาพนมดงรักนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกสะพานมิตรภาพไทยลาวต่างๆ แหล่งที่หนึ่งก็คืออยู่ที่หนองคายอำเภอเมืองนะคะ ตำบลมีชัยนะคะ หมู่บ้านเหล่าจอมณีเนอะ มิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองคืออยู่มุกดาหารอำเภอเมือง ตำบลบางทรายใหญ่นะคะ ชื่อหมู่บ้านส่งเปื่อยนะคะ มิตรภาพไทยลาวที่สามอยู่นครพนมอำเภอเมืองค่ะ ตำบลอาจสามารถนะคะ ชื่อหมู่บ้านห้อมนะคะ และมิตรภาพไทยลาวที่สี่อยู่ที่เชียงรายนะคะอำเภอเชียงของนะคะ ตำบลเวียง ชื่อหมู่บ้านดอนมหาวันนะคะ และมิตรภาพไทย ลาวนะคะห้าก็คือเลยท่าลี่นะคะ อาฮีนากาเซงนะคะ ชื่อหมู่บ้าน แล้วก็มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าก็คือบึงกาฬอำเภอเมืองไตรศรีห้วยเชื่อมนะคะ มิตรภาพไทยลาวแหล่งที่หกก็คืออยู่อุบลราชธานีนะคะอำเภอนาตาล ตำบลสะพะลานนะคะ และชื่อหมู่บ้านว่าปากแซงที่จำเลยเอาผ้าป่าไปทอดนั่นแหละค่ะ